คุณพระ save อเจ้า saveคุณพี่ด่วน ภาพ ออฟเดอะเดย์ ที่แชร์กันว่อนโลกโซเชียลอยู่ในตอนนี้กับภาพของโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณี พระนางของบุพเพสันนิวาสบนจอโทรทัศน์ระบบอนาล็อก ซึ่งงานนี้ทั้งสีทั้งภาพจำหน้าเดิมแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ ด้านชาวเน็ตเนี่ยก็แห่คอมเมนต์แซวกันยับเลยล่ะค่ะ บอกว่าฉากนึกว่าเรียกข้าวนอกนาเวอร์ชันใหม่ แกน่าจะเกษียณจากการเป็นโทรทัศน์ได้แล้วนะ เหมือนกำลังดูหนังเงาะป่าเปลี่ยนจากพระเอกมาเป็นนางเอก สู้ชีวิตมากแต่เบลล่าสู้กับ ตีมือคนแกงทีเบลล่าฉันเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ